กว่าจะเข้าใจได้เราใช้เวลา ห้า ปี สี่ ปี ชีวิตก็คือค่อนข้างเหนื่อยครับ อย่าเริ่มเป็นศูนย์ เพราะศูนย์นี่ส่งไปนี่เขาจะนั่งหัวเราะครับแสดงว่าคุณไม่อ่านมา พักแล้วก็สอนไปด้วย งานวิจัยจะออกต้อง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
สจลของเรามีนักวิจัยที่มีศักยภาพสูงมากๆ
คณะวิศวกรรมศาสตร์มีนักวิจัยชั้นแนวหน้าของโลกและของประเทศรายการ INNOTALK จะนำทุกสิ่งของคณะวิศวกรรมศาสตร์มาพูดคุยกับทุกคน เพื่อให้รู้ว่ากว่าจะเป็นนักวิจัยระดับโลกและระดับชาติต้องดำเนินการชีวิตอย่างไร
จริงๆก็ถ้าย้อนกลับไป สี่สิบ ปีที่แล้วก็เหมือนกับ เป็นเด็กตจวนะครับ ก็มาจากทางภาคอีสานนะครับ ก็คือ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ก็เรียนประถมจากอำเภอเล็กๆอันนึงนะครับ แล้วก็ย้ายมาเข้า ที่โรงเรียนประจำจังหวัด จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ คือร้อยเอ็ดวิทยาลัย นะครับ แล้วก็พอจบก็ได้ top three ของจังหวัดก็เลย ไปเข้าที่มอขอนแก่นนะ ก็คือได้ได้ได้ไปอยู่ที่มอขอนแก่นทำงานอยู่ปีหนึ่งมันก็ไปเพื่อก็อยากมาเรียน ทำปีหนึ่งเรียนไปด้วยมันก็หนักนะครับ ก็คือ อืม ก็เกรงใจพี่ๆเขาก็เลยลาออก <laughs> ลาออกมาเรียนนะฮะ แล้วก็ใช้ชีวิตแบบหาเงินหาทุนเองไม่อยากขอพ่อแม่ครับ เพราะพี่น้องหลายคน รับจ้างสอนหนังสือก็เหมือนสูตรเดิมๆนะฮะ หลายๆคนที่ที่ที่มาจากนะครอบครัวแบบแบบนี้นะครับ ยุคนั้นในชีวิตก็คือ ค่อนข้างเหนื่อยครับ เปลี่ยนนะฮะ หนังสือ Fluid Mechanics ถึงที่นี่ ผมอ่านตั้งห้าหกรอบจนหนังสือพรุนไปหมดใหม่ๆไม่ถึงห้าหกปีนะเพราะอ่านครั้งแรกนี่งง ความรู้แค่จับได้แค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ต้องอ่านห้าครั้งหกครั้ง จนพรุนจนเริ่มอืมอืมไม่เข้าใจก็อ่านใหม่ ไม่เข้าใจก็อ่านใหม่ พักหนึ่งพอดีมีน้องๆจากลาดกระบังไปเรียนต่อที่โน่นเขาก็เลยชวนพี่มาอยู่ <laughs> ก็เลยมานี่เพราะที่นี่ก็ให้โอกาสเรียนด้วย ให้โอกาสยุคนั้นที่นี่ก็ถือว่าเป็นเคสที่ที่ดีที่สุดอันหนึ่งสำหรับในการเรียนหนังสือนะครับเหมือนมาพักแล้วก็สอนไปด้วย แล้วก็พอดีมีทุนนะฮะโคลัมโบมา ทุนแบบ British Council ทุนรัฐบาลอังกฤษ ก็เลยได้สอบก็เลยได้ไปเรียนต่อนะฮะ มีผมคนเดียวบ้างที่เรียนต่อทางด้านโทเอกนะฮะ เอ็ม เอส ซี และ พี เอช ดี ที่ Imperial College and Science and Technology ที่โน่นนะครับ ที่อังกฤษนะฮะที่ลอนดอนนะฮะ งานที่ผมทำ research นะฮะทางด้าน Vortex ซึ่งเป็น compressible flow ซึ่งปกติ compressible flow มันค่อนข้างยากเนาะโมเดลมันมันถืออะไรที่ยากมาก มันเป็นอะไรที่ยากแล้วโมเดลทางด้านนี้มันยังไม่ complete นะครับกว่าจะผ่านมาได้นี่ก็ถือว่า สาหัสมากสาหัสมากจน จนไม่คิดว่าจะกลับไปอีกแล้ว <laughs> มันคงไม่มีเลยทางด้านนี้นะครับ ก็เลย จะเอาความรู้ทางด้านที่เราเรียนเรียนมาคือเรารู้จัก vortex ต่างๆ vortex เราก็ประยุกต์มาหน่อย เราไม่เอาเป็นพวก supersonic hypersonic เอาแค่ subsonic พอ กลับมายุคโน้น งาน research ห้องแลบอะไรมันยังไม่เยอะเหมือนทุกวันนี้ เครื่องไม้เครื่องมือก็ไม่มีงบมันยุคยุคโน้นนะฮะก็ยังลำบากอยู่ นะ แล้วก็เกิดมาเขาก็เลยมามองตอนแรกกลับมาก็มาลอง test ดู สาม รูปแบบครับ ก็มีทำ drying นะฮะทำ combustion ด้วยเอาไหมแล้วก็ทำด้าน exchanger นะฮะเพราะพวกนี้ก็คือเอาหลักการที่ผมเรียนมาคือ vortex technology อะไรที่เขารู้จากถ้าเรารู้ทางด้าน vortex มันจะมีประโยชน์เยอะเราก็เห็นใน combustion เนี่ยฉีดธรรมดาไม่ได้ต้องฉีดเป็น vortex มันเกิดอะไรขึ้นนะฮะพฤติกรรมภายในมันมันไปช่วย mixing หรืออะไรต่างๆ แม้กระทั่งใน drying เนี่ยถ้าปล่อยเข้าไปเป็นลมหมุนหรือลมหมุนควงพวกนี้มันจะเหนือกว่าปล่อยลมธรรมดาเยอะแยะจุดนี้เพราะเราต้องหามันได้ แม้กระทั่งใน fluid นะทำไม fluid สร้างต้องสร้างตัว turbulator ที่เรียกว่าตัวหมุนควง vortex generator เพราะ vortex นั้นมันก่อให้เกิดเราก็รู้ว่า vortex นั้นด้านนอก pressure มันสูงตรงกลาง pressure มันต่ำหรือเป็น vacuum เราก็อาศัยว่าตรงกลาง vacuum สร้างลมหมุนขึ้นมาทำให้ผิวนั้นบริเวณผิวเกิดเป็น vacuum ได้ vacuum ก็จะดึงดูด high pressure มา มันก็เกิด impinging chain ก็คือแรงกระแทกชนทำให้เกิดการถ่ายเทมากมากกว่าปกตินี่หลายเท่า ปกติเท่าสองเท่าก็ถือว่าเก่งแล้ว แต่พวกนี้มันสามารถทำได้เป็นห้าเท่านี่คือหัวใจของมันทำให้เรารู้ว่าจะเอาไป apply มันยังไงนะจากที่เรียนรู้มาควรจะเข้าใจได้เราใช้เวลาห้าปี <laughs> สี่ห้าปี ที่นี่ได้เปรียบกว่าที่อื่นนะในแง่ของเอ่อให้โอกาสนะแก่อาจารย์ทุกท่าน เราสามารถอยู่นี่ได้ยี่สิบสี่ชั่วโมง ที่อื่นไม่ได้ครับ จุฬาสองสามทุ่มไล่แล้วครับ บางที่ก็สี่ห้าทุ่ม ของเรานี่ยี่สิบสี่ชั่วโมงนี่คือจุดเด่นทำให้คนอยากมาอยู่ที่นี่นะฮะก็คือสรุปแล้วก็คือให้เรารู้สึกเราอันที่นี่คือบ้านเรา ที่อื่นนะเหมือนเราเป็นลูกจ้างถึงเวลาต้องกลับ แต่ที่นี่เขารู้สึกที่รักที่นี่เพราะว่าท่านผู้บริหารท่านต่างๆที่เป็นต่อถ่ายทอดกันมาข้อดีก็คือนะฮะให้โอกาสตรงนี้ครับคือไม่มายุ่งเลย คุณแบบคุณจะอยู่นอนกินนอนที่นี่ก็ไม่เป็นไรงานวิจัยต้องแบบนั้นครับ ไม่ใช่งานสอนนะครับ เพราะฉะนั้นก็คือนี่คือข้อดีของลาดกระบังนะท่านไม่มายุ่งคุณจะอยู่ยี่สิบสี่มาใช้ facility ไหนที่มีเท่าที่มีอยู่นะเต็มที่ตามไฟนั่นคือนะนั่นคือสิ่งที่เราเห็นว่าดึกๆห้าทุ่มหกทุ่มรถเรายังจอดเต็มอยู่นั่นคือหมายความว่าแต่ละท่านนะฮะก็คือรักที่อยู่ที่นี่นะฮะคือข้อดีของที่นี่ผมว่าที่อื่นไม่มีไม่มีอย่างนี้นะครับเฉพาะในกรุงเทพนะที่เห็นนะครับ <laughs> ที่อื่นนี่เหมือนกับลงมาเช้ากับสี่ห้าทุ่มกลับละสองสามทุ่มแต่ที่นี่ยี่สิบสี่ชั่วโมง งานวิจัยจะออกต้องยี่สิบสี่ชั่วโมงครับเอ่อตรงนี้ครับถ้าอันแรกก็คือหนึ่งเราอยู่ในสายงานนี้นะครับ สายงานวิจัยเนาะมันก็ธรรมดาเราก็ต้องคิดแล้ว เราอยู่จุดนี้เราจะความรู้ไปสอนเด็ก มันต้องเป็นอะไรที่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 เรามั่นใจว่าเป็นความจริง เพราะในหนังสือส่วนใหญ่มันเป็นอะไรที่ที่เป็นเบสิกมาก เป็นพื้นฐานนะฮะแค่หนังสือเอ่อ คือมันไม่สามารถเอาความรู้จากหนังสือไปตีพิมพ์ได้ มันต้องมีสิ่งใหม่ๆ อย่างน้อยแต่ basic พวกนี้มันทิ้งไม่ได้ พื้นฐานบางทีเราใช้ reference ต่างๆนะครับ เราก็ทำพวกนี้ได้เราสร้าง passion ขึ้นมาก่อน passion นี่มันก็มีหลายแบบครับบางทีเราก็ต้องเหมือนสะกดจิตสะกดจิตตัวเองเนาะ ว่า เอ๊ะทำไมเราทำ ทำไมคนนั้นทำได้ทำไมเราทำไม่ได้หมายความว่าทำทำคนนั้นทำหมายความว่า คนในวงการนะครับ ไม่จำเป็นต้องประเทศไทยอะไรต่างประเทศอะไรเงี้ยทำไมเขาทำได้อ่านอ่านบทความเขาเออเขาคิดได้ยังไงเรื่องต่างๆ เราดูแล้วน่าสนใจ เราก็ต้องมอง เอ๊ะตัวนี้น่าจะถูกถูกถูกไอ้ความต้องการของเรา เราก็พยายามจะดูเรียนรู้แล้วก็หาช่องว่างว่า มันมีอะไรนะเพราะยังไงคนคิดอะไรขึ้นมายังไงต้องมีช่องว่างครับ ไม่มีงานที่ไหน complete ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเราต้องพยายามมองว่าถ้าตรงนี้ใส่เข้าไปนี่เกิดอะไรขึ้นนะฮะจากความรู้ที่เรามีจากหลักการอย่างที่ผมที่เคยคุยนะว่า vortex ตรงนี้ที่เกิดขึ้นมันดึงดูดแล้วเกิดแรงกระแทกเนี่ยมันผิว มันเหมือนทำลาย boundary layer ตรงนี้มันถ่ายเทความร้อนดีมากนั่นหมายความว่า ของไหลและผิวเนี่ยมันทำยังไงตรงนี้มันอุณหภูมิเท่ากันก็คือ delta T มันน้อยมากมันถ่ายเทได้มาก สูงสุดนะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมองเลยว่ามันถึงจุดอิ่มตัวยังคล้ายๆกับจุดสูงสุดยัง นะถ้ายังก็แสดงว่ามันมีช่องว่างให้เราเล่นอยู่ นั่นเอง เอ่ออย่าเกียคิดอะไรที่มัน เริ่มต้นจากศูนย์ครับเริ่มต้นจากศูนย์เพราะมันจะเหนื่อยมากนะฮะพยายามอ่านงานคนเยอะๆแล้วประมวลเหตุการณ์เข้าด้วยกันรวบรวม เหมือนกับหาช่องว่างของงานนั้นมีอะไรไปต่อได้นะเส้นทางเดินข้างหน้าครับไม่มีเส้นทางเดียวมีเป็นร้อยเส้นทางใครจะไวกว่ากันนั่นคือสิ่งที่มองว่าหรือต่อให้ไกลก็เดินทางสะดวกกว่าก็ยังคุ้มดีกว่าปีนเขาสั้นสั้นก็ยังเหนื่อยปีนเขาเหนื่อยครับเพราะฉะนั้นถ้ามีวกวนหน่อยแต่ก็เออไปถึงเหมือนกันแล้วสบายกว่าก็คุ้มนะฮะเพราะการมองมันมันมองได้หลายแบบเนาะ มองมองในแง่ของความคุ้มมีหลายแบบทางด้าน ลงทุนน้อยต้นทุนน้อยก็ได้นะงานไหนไปดีสุดนะฮะหรือว่ามอง มองในหลายมุมนั่นเองนะความคุ้มค่าในแง่รักโลกคือขึ้นอยู่กับมุมไหนมันสามารถมองได้ทุกอย่างมันเป็นดีหมดดีมากดีน้อยเรื่องหนึ่งเราสามารถมองมองเวลานำเสนอในงานวิจัยเรามอง contribution ของเราคืออะไร เทียบอะไรตรงนี้นะครับ แล้วก็ ก็ก็ก็มีแค่นี้ครับอย่าเริ่มเป็นศูนย์เพราะศูนย์นี่ส่งไปเนี่ยเขาจะนั่งหัวเราะครับแสดงว่าคุณไม่อ่านมา <laughs> คุณต้องต่อยอด